เช้าตรู่ของวันแห่งความรัก สองสาวเพื่อนซี้พากันออกเดินทางตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้าดีนัก เพื่อป้องกันรถติดในช่วงสายๆของวัน ซึ่งตอนนี้พวกเธอก็อยู่บนรถรับส่งผู้โดยสารปรับอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอีกคนนั้นถือกล่องของขวัญไว้อย่างทะนุถนอมด้วยรอยยิ้ม ส่วนอีกคนทำหน้าบอกบุญไม่รับอยู่ข้างๆ เพราะตอนนี้เป็นเวลาที่ค่อนข้างเช้ามาก แถมเพิ่งได้นอนไปไม่กี่ชั่วโมงเองจึงทำให้เธอง่วงงุนและรู้สึกมึนงงอยู่ไม่น้อย ต่างจากปาริชที่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มาตั้งแต่ตื่นนอน ไม่สิ ความจริงคือตั้งแต่เมื่อคืนเลยต่างหาก พลังแห่งความรักนี่มันทำคนกระปรี้กระเปร่าได้ขนาดนี้เชียว เห็นแก่ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนเธอหรอกนะ จะไม่ยอมบ่นสักวันก็แล้วกัน หญิงสาวร่างสูงหลับตาลงเมื่อความง่วงเริ่มเข้าครอบงำอีกครั้ง ต่างจากปาริชที่ใส่หูฟังมองวิวทิวทัศน์ข้างทางอย่างอารมณ์ดี เมื่อครู่เธอเพิ่งคุยกับเหลียงผ่านทางข้อความ อีกคนบอกว่าจะไปรอรับเธออยู่ที่สถานีขนส่ง หากใกล้ถึงแล้วให้ส่งข้อความไปบอกเธอได้เลย จะว่าไปแล้วปาริชก็รู้สึกทึ่งในความใจกล้าของตัวเองอยู่ไม่น้อย กับเรื่องที่เธอเอ่ยปากขอไปบ้านเหลียงอย่างกระทันหันเช่นนั้น หากเหลียงจะรู้สึกตกใจก็ไม่แปลก ความจริงตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลยด้วยซ้ำ เธอแค่รู้สึกว่าคิดถึงและอยากเจออีกคนมากจนรอไม่ไหวก็เท่านั้นเอง ว่ากันตามตรงแล้วเธอไม่จำเป็นต้องสารภาพรักในวันวาเลนไทน์ก็ได้ จะวันไหนสำหรับปาริชมันก็พิเศษทั้งนั้น ขอแค่ได้ใช้เวลาร่วมกับอีกคนเธอก็พอใจแล้ว เมื่อรู้สึกสบายใจร่างกายก็ผ่อนคลายตามไปด้วย ความง่วงงุนเริ่มเข้าครอบงำปาริชช้าๆ จนในที่สุดก็ผล็อยหลับตามเพื่อนสาวของเธอไป มีอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเครียด เพิ่งตื่นขึ้นมาหลังจากที่หลับไปสักพักใหญ่ๆ และเมื่อมองไปที่เพื่อนของเธอ ก็เห็นว่าปาริชมีสีหน้าที่นิ่งขรึมขึ้นจนผิดสังเกต ปาริชที่ได้ยินคำถามของพึ่ง เธอก็พ่นลมหายใจออกมานิดหน่อย ก่อนจะเล่าสาเหตุให้เพื่อนสาวฟัง ว่าหลังจากที่หลับตามอีกคนไปได้สักพัก เธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นเพราะมีข้อความเข้าจากเหลียง โดยมีใจความสำคัญว่าอีกฝ่ายไม่สามารถมารับเธอที่สถานีขนส่งได้แล้ว เพราะพี่ชายคนสนิทของเหลียงมาขอให้ช่วยเรื่องสำคัญบางอย่างอย่างกระทันหัน เลยจะให้เฟรมมารอรับพวกเธอแทนนั่นเอง แม้จะรู้สึกเสียดาย เพราะปาริสอยากให้คนที่มารอรับตนเป็นเหลียงมากกว่า แต่ก็ไม่อยากเอาแต่ใจตัวเอง เพราะพี่ชายคนนั้นคงจะมีเรื่องทุกข์ร้อนจริงๆ และเหลียงเองก็คงจะลำบากใจถ้าเธอแสดงออกไปว่าไม่โอเคกับข้อเสนอของอีกคน พี่แกคงจะมีเรื่องด่วนจริงๆแหละ ไม่ต้องคิดมากหรอก ฉันรู้ว่าแกคิดถึงเหลียง ยังไงก็ได้เจอกันที่บ้านอยู่ดีนะ คืนนี้แกก็ไปนอนห้องเหลียงได้เลย เดี๋ยวฉันนอนคนเดียวเอง พอได้ยินคำปลอบใจจากผึ้ง ปาริสก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น จึงหันไปพูดกับอีกคนด้วยน้ำเสียงกวนประสาท เพื่อไม่ให้เพื่อนสาวของเธอรู้สึกกังวลใจไปด้วย แล้วใครบอกว่าฉันจะนอนกับแกล่ะ แกนอนคนเดียวไปเถอะ แหม เจอสาวแล้วลืมเพื่อนเลยนะ ไม่น่าปลอบใจมันเลยจริงๆ ผึ้งตอบกลับปาริสด้วยน้ำเสียงหมั่นไส้ ก่อนจะส่ายหน้าบ่นพึมพำอย่างไม่จริงจังนัก ปาริสที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจในความตัดพ้อของเพื่อนสาว ใช้เวลาอีกไม่ถึงชั่วโมง รถที่ทั้งสองสาวโดยสารมาก็จอดที่สถานีอย่างปลอดภัย ปาริสก้าวลงมาจากรถขณะที่มือก็ถือของขวัญอย่างระมัดระวังมาตลอดทาง ทั้งๆที่ของในกล่องก็ไม่ใช่ว่าจะเสียหายง่ายสักหน่อย ผึ้งที่เดินตามหลังมาเห็นแบบนั้นก็ส่ายหัวให้กับความโอเวอร์ของคนข้างหน้า ปาริส ผึ้ง ทางนี้ ยืนรออยู่ได้ไม่นาน ทั้งสองก็ได้ยินเสียงเรียกของเฟรมมาจากด้านข้าง ทั้งสามทักทายกันเล็กน้อย ก่อนที่เฟรมจะพาพวกเธอไปทานข้าว เพราะเห็นว่าทั้งสองยังไม่ได้ทานอะไรกันเลยตั้งแต่เช้า ถามได้ไหมว่าเหลียงไปช่วยพี่เตนเรื่องอะไร ทานอาหารกลางวันกันไปได้สักพัก ผึ้งก็เอ่ยปากถามขึ้น ปาริสเองก็รู้สึกคาดไม่ถึงว่าเพื่อนของเธอจะถามเรื่องนี้ออกไป แม้เธอเองก็อยากจะรู้มากเช่นกันก็ตาม แต่ก็เพราะความอยากรู้แต่ไม่กล้าถามของปาริสนี่แหละ ที่ทำให้ผึ้งอดไม่ได้จนต้องเอ่ยปากถามเฟรมให้ เพราะเธอไม่อยากเห็นเพื่อนสาวคาใจอยู่แบบนี้ เราก็ไม่รู้อะไรมากหรอก รู้แค่ว่าเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆน่ะ เฟรมตอบขณะที่มือก็เอื้อมไปหยิบผักสดขึ้นมาทาน สองคนนั้นไม่ได้กิ๊กกันใช่ปะ ผึ้งยังคงถามต่อ ซึ่งปาริสที่ได้ยินเพื่อนสาวถามเฟรมไปแบบนั้นก็ตาโต เธอหันไปมองผึ้งด้วยสายตาพิฆาต แต่ผึ้งก็ไม่ได้สนใจยังคงจ้องมองไปที่เฟรมอย่างรอคำตอบ เฟรมมองผึ้งก่อนจะเลื่อนสายตาไปมองปาริสที่กำลังถลึงตาใส่ผึ้งอีกทีอย่างขำๆก่อนจะตอบคำถาม ไม่รู้สิ เรารู้แค่ว่าตอนเด็กๆทั้งสองคนสนิทกันมาก ก่อนจะห่างกันไปหลายปี พอได้กลับมาเจอกันก็จูนกันได้เร็วมากเช่นกัน เรียกได้ว่าพี่เตนคือพี่ชายที่เหลียงสนิทด้วยมากที่สุดคนหนึ่งเลย มีอะไรก็แชร์กันตลอด เข้าออกบ้านของกันและกันได้สบายๆ แถมช่วงนี้ก็ตัวติดกันอย่างกับตังเม ปาริชเพิ่งจะรู้ชัดๆก็วันนี้เลย ว่าเหลียงสนิทกับพี่ชายคนนั้นมากขนาดไหน แน่นอนว่ามันทำให้ปาริชรู้สึกอิจฉาอยู่ไม่น้อย ที่พี่ชายคนนั้นได้รู้จักกับเหลียงมาตั้งแต่ยังเด็ก ระยะเวลาตั้งหลายปี ทั้งสองคงจะรู้ใจกันอย่างไม่ต้องสงสัย ความหึงหวงก่อตัวขึ้นภายในใจของปาริชอย่างช้าๆ ทั้งที่เธอคิดว่าจะไม่รู้สึกแบบนี้กับทั้งสองคนแล้วแท้ๆ อาจจะเพราะว่าเท่าที่รู้มา พี่ชายคนนั้นก็ยังไม่มีคนรู้ใจ ส่วนความสัมพันธ์ของเธอกับเหลียงเองก็ยังไม่ชัดเจน แม้ไม่อยากจะยอมรับ แต่ก็อดคิดไม่ได้จริงๆ ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เฟลมสังเกตเห็นสีหน้าของปาริชที่ดูว้าวุ่นใจ ก็เริ่มรู้ตัวว่าเธออาจจะพูดให้ปาริชคิดมากเกินไป จึงเปลี่ยนไปคุยเรื่องอื่นแทน นั่นของขวัญของเหลียงเหรอปาริช ฮะ อันนี้เหรอ ใช่แล้วล่ะ ปาริชตอบออกไปด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก เพราะเมื่อกี้เธอมัวแต่เหม่อคิดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเหลียงกับพี่เตน เธอมองไปที่กล่องของขวัญที่วางอยู่ข้างๆ ก่อนจะยิ้มออกมาน้อยๆอย่างภาคภูมิใจกับของที่เธอเตรียมมาให้หญิงสาวร่างสูง จนลืมความรู้สึกขุ่นมัวเมื่อกี้ไปชั่วขณะ เอาของขวัญมาให้เหลียงในวันวาเลนไทน์อย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ว่าจะมาขอเพื่อนเธอเป็นแฟนหรอกนะ ประโยคหลังเฟลมไม่ได้พูดออกไป เพียงแค่คาดเดาในใจเท่านั้น ปาริชที่ได้ยินเฟลมถามเช่นนั้นก็รู้สึกเขินจนใบหน้าเห่อร้อนขึ้นมาเสียดื้อๆ ไม่รู้ด้วยว่าควรตอบเฟลมว่ายังไงดี จึงได้แต่ขานรับสั้นๆ แล้วขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนที่เฟลมจะได้ซักไซ้อะไรไปมากกว่านี้ ดังนั้นจึงเหลือแค่พึ่งกับเฟลมสองคนอยู่ที่โต๊ะอาหาร พึ่งมองเฟลมที่มองตามปาริชอีกทีก่อนจะเอ่ยขึ้น หวังว่าพี่เตนคงจะไม่ขโมยตัวเหลียงไปทั้งวันหรอกใช่ไหม ยังไงคืนนี้ก็เคลียร์ทางให้ปาริชมันทีนะ เฟลมหันกลับมามองพึ่งเธอทวนประโยคของพึ่งอยู่เพียงชั่วครู่ ก่อนจะพยักหน้ารับน้อยๆ ได้สิ จะช่วยให้สมหวังสักทีก็แล้วกัน ความสามารถในการมองคนออกของทั้งสองสาวต้องเรียกว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียว เพราะงั้นไม่ต้องพูดอะไรให้มากความ ทั้งสองก็เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายจะสื่อเป็นอย่างดี เมื่อได้ยินคำตอบที่น่าพึงพอใจ พึ่งจึงพยักหน้าตอบรับก่อนที่พวกเธอทั้งคู่จะพากันทานข้าวต่ออย่างเงียบๆ